หลังจากสาว เซย่า นิชดาทองเจือลูกสาวคนโตของนักแสดงมากความสามารถพีททองเจือกับเจง วิไลลักษณ์ทองเจือปล่อยซิงเกิลเพลงแรกในชีวิต แพ้ความผูกพัน Sometimes ภายใต้สังกัดค่าย แอล ไอ แอล Brad Record Lit Brad Record ออกมาเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆโดยสาว เซย่า เผยว่า หลังจากเพลง แพ้ความผูกพัน Sometimes ปล่อยไปดีใจมากๆค่ะที่ได้รับกระแสตอบรับดีมีหลายคนชมว่าเสียงเพราะ เอ็ม วี เพลงอภาพสวยมากเพลงนี้เซย่าตั้งใจทำมากๆค่ะช่วงวัยเด็กเซย่ามีความฝันอยากเป็นนักร้องตอนเล็กๆคุณพ่อคุณแม่เปิดเพลงให้เซย่าฟังบนรถแล้วเซย่าก็ชอบร้องเพลงพอวันหนึ่งเซย่าก็มีความคิดว่าอยากร้องเพลงให้เพราะเหมือนศิลปินรุ่นพี่คุณพ่อคุณแม่ก็เลยยะส่งมาเรียนร้องเพลงตั้งแต่เจ็ดขวบที่วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง เอส ซี เอ Superstar College of Art เซย่าเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียนพัฒนาบุคลิกภาพที่ ซี เอ เพื่อให้ได้ความรู้พื้นฐานทักษะและเทคนิคการร้องเพลงพอเซย่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นก็ได้เป็นศิลปินฝึกหัดค่ายเกาหลีใต้แต่ด้วยสุขภาพที่ไม่ดีทำให้เซย่าต้องกลับประเทศไทยเพื่อมารักษาสุขภาพให้แข็งแรงแต่เซย่าก็ยังไม่ทิ้งความฝันค่ะเซย่ารักษาสุขภาพดีขึ้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้เซย่าทิ้งความฝันก็มาพูดคุยการทำเพลงแล้วได้พี่แม็กซ์สรันมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้คะแนวเพลงจะเป็นโซลกับป๊อปผสมกันส่วนเนื้อหาเป็นความรักของวัยรุ่นเพลงนี้ได้พระเอกเทศเฮนรีไมรอนมาเล่น เอ็ม วี ด้วยกันฝากติดตามชมมิวสิกวิดีโอแพ้ความ ผูกพัน Sometimes ได้ทาง YouTube